ครับก็สวัสดีตอนเช้าที่อากาศแจ่มใสทุกท่านครับเมื่อกี้ที่ท่านได้ดูทุเรียนไปแล้ววันนี้นะครับวันนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผมพาทุกท่านได้มาดูตะไคร้ที่ผมได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปก่อนหน้านี้พ่นได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ เห็นไหมครับสิ่งที่เห็นก็คือมันเขียวผิดหูผิดตานะครับจริงๆแล้วผมก็ได้พ่นก่อนหน้านี้แล้วประมาณ เกือบจะสองสัปดาห์นะวันนี้เป็นรอบสองที่ผมได้พ่นลงไปนะครับก็จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้กับต้นกล้วยแล้วก็ต้นตะไคร้ที่ผมได้ปลูกตรงนี้คือพ่นก่อนครับเขียวก่อนเห็นไหมครับสวยส่วนอันนี้คือพ่นทีหลังครับพ่นเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาที่ผมได้เปรียบเทียบให้ท่านได้ดูนะครับว่าอันนี้ไม่ได้พ่นจะเป็นยังไงนะครับโซนนู้นครับที่ไม่ได้พ่นนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้มาพ่นนะครับก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ดายหญ้าเหมือนกันครับแต่ว่าหญ้านี่ขึ้นเร็วมากนะครับพอหลังหลังจากที่เราดายหญ้าเสร็จประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หญ้าขึ้นนะครับหน้าฝนต้องทำใจนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเนี่ยครับความเขียวขจีที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเขียวช้าหน่อยแต่ว่าทางนี้พ่นสองครั้งแล้วก็เลย เขียวเร็วนะครับเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เคมีแรงต่างผมผมไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็แพนมาดูด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะย้อนแสงครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรครับเนี่ยครับ ความเขียวนะครับ นะครับ ดูจากตัวตะไคร้ครับ ก็เริ่มที่จะปกคลุมหญ้าได้แล้วนะครับก็เลยพาทุกท่านได้มารีวิวดูสวนนะครับนะครับ ทางด้านนู้นครับต้องบอกว่าสวยเลยนะครับ เขียวเดี๋ยวผมจะหามุมที่มันไม่ได้ย้อนแสงแล้วก็ที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ เขียวขึ้นมากนะครับ ปรับกลับมาด้านนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเขียว เขียวจริงๆครับ เขียวขจีเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนเกษตรกรทุกท่านที่ทำให้คล้ายกับผมไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้นทุนไม่ถึงร้อยแต่ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนในเรื่องของปุ๋ยเคมีได้ เป็นพันเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยๆตรงนี้ผมก็จะถือว่า เป็นประโยชน์กับเกษตรกรหลายๆคนนะครับอย่างน้อยเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมได้ลองทำแล้วมันประสบความสำเร็จก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านที่ปลูกกล้วยเหมือนกันกับผมหรือปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับลองไปทำดูนะครับโดยการใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นลงไปนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขในสิ่งที่ผมได้ทำนะครับกล้วยก็เริ่มที่จะสวยขึ้นแล้วนะครับ ก็มารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับหลังจากที่พ่นไปแล้วครั้งแรกผ่านไปประมาณสองสัปดาห์นะครับครั้งที่สองก็ สองสาม วันที่ผ่านมาครับให้มาดูความเคลื่อนไหวนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าที่ท่านจะได้ลองไปทำด้วยตนเองนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าอืมใช่หรือเปล่าโม้หรือเปล่าก็ต้องลองไปทำดูนะครับผมไม่ได้มีการโฆษณาขายสินค้าให้ใครแต่อย่างใดครับผมก็เพียงแค่อยากจะนำเสนอตามความจริงที่ผมได้ทำลงไป นะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนไทยด้วยกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็ สวัสดีเพียงเท่านี้ในเรื่องของการนำเสนอการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมาดูความคืบหน้าขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาผมก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเมื่อผมได้ทำในเรื่องของการเกษตร สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ